ทักทายสบายดียามแลงพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะเนี่ย เขาก็ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน ไปส่งเครื่องแล้วเนาะ เลาะขายบักถั่วดินแล้ว เขาก็ออกมาไล่นก เวียกแต่ละมื้อก็หลายอยู่เนาะ ผู้ใดก็สู้คือเก่า อ่ะ นี่ ย้อนความอยากได้เนาะ ผู้ใดก็ได้ ทำมาหากิน เอ้า ความงามของเขา มาเห็นบรรยากาศ เขาเฮาก็มีแฮงกันเนาะ จากว่าเมื่อยก็มีแฮงขึ้นมา นี่พวงเขาพี่น้อง มื้อนี้เขา แต่สะออนแท้นี่ พอเกี่ยวแล้วนี่ เหลืองทั่วเบิดไฮ่นาแล้ว อันนี้ก็คือความสุขของส่วนบุคคลเนาะ แล้วแต่ผู้มัก คือเฮามักแบบนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา มาเบิ่งเขางามๆ มาแน่เขานะ เป็นหวดอยู่เขานะพี่น้อง อันนี้เขาท่าเลาะคำ 8 เนาะ เขาท่าเลาะคำ 8 ถืกกับนาแซงคัก โอ้ย ปีนี้ได้เกินคาดเนาะ แต่ละปีเขาก็บ่งามปานนี้ ปีนี้โคตรงามเลย เขานี่มีแต่ใบบ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง มีแต่หมากสวยอยู่เนี่ย ลำต้นก็แข็งดีเนาะ ลำต้นเพิ่นนี่แข็งแข็ง บ่ล้มบ่หยัง นี่ยืนสั่นสลูปอยู่ แต่ละปีข้อยก็ได้เกี่ยวข้าวล้ม ปีนี้บ่ล้มเลย ปีนี้ โอ้ย งามคักเขา อยากให้พี่น้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเนาะ นี่ สะออนคัก เห็นแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว เขาท่าเลาะคำ 8 เด้อพี่น้อง ลองเอาไปใส่นาลองเบิ่ง สุดยอดเลย งาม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  ปีนี้ก็คือสิได้หลายกว่าปีกายอยู่เนาะ นี่ หนาตึดปึดเลย มีแต่หมากทั้งนั้นเลย สมความตั้งใจเลยปีนี้ บ่เสียแฮงเฮ็ดเนาะ อันนี้แนวพันธุ์เฮาก็สิเบิดอยู่ประมาณ 20 กระสอบเนาะ อยู่ในไฮ่นี่ เฉพาะไฮ่นี่ เนื้อที่ก็ 9 ไร่ปลายเนาะ เฉพาะไฮ่นา ไฮ่นาตัวนี้นะ ไฮ่เดียว 9 ไร่ปลาย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยพี่น้อง มื้อหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ มื้อเอารถมาเกี่ยวเนาะ